สาระเศรษฐศาสตร์
หลักการผลิตสินค้าและบริการอย่างมีประสิทธิภาพ สินค้าและบริการที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ทุกคนทราบหรือไม่ว่า ผู้ผลิตมีหลักในการผลิตอย่างไรบ้าง ทุกคนคิดว่าในการผลิตสินค้าและบริการ ผู้ผลิตควรต้องคำนึงถึงหลักการสำคัญใดบ้าง ทุกคนคะ ในการผลิตสินค้าและบริการ ผู้ผลิตควรต้องคำนึงถึง ความปลอดภัยของผู้บริโภค การไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม การนำทรัพยากรมาใช้อย่างคุ้มค่า และการมีคุณธรรม เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อผู้บริโภค ในการนำสินค้าไปใช้ประโยชน์ และไม่ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม โดยหลักการผลิตสินค้าและบริการอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ผลิตสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ หนึ่ง คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การไม่ปล่อยของเสียลงสู่แหล่งน้ำ การไม่ปล่อยควันพิษสู่อากาศ สอง มีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค เช่น ไม่เอารัดเอาเปรียบหลอกลวงผู้บริโภค และไม่ค้ากำไรเกินควร สาม มีจิตสำนึกที่ดี โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคในการนำสินค้าไปใช้ประโยชน์ สี่ มีจรรยาบรรณรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม เช่น การติดฉลากสินค้าตามความเป็นจริง และไม่นำสินค้าหมดอายุมาจำหน่าย ห้า มีการวางแผนก่อนเริ่มลงมือทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เช่น การศึกษา สำรวจ วิจัย ความต้องการของผู้บริโภคในตลาด ก่อนการผลิตสินค้าและบริการออกมาจำหน่าย เพื่อจะได้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า หก ใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เพื่อให้เกิดความคุ้มค่า และก่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดในการผลิตสินค้าและบริการ ทุกคนคะ การผลิตสินค้าและบริการ โดยคำนึงถึงหลักการต่างๆ ดังที่กล่าวมาแล้ว จะทำให้ทรัพยากรถูกนำมาใช้ในการผลิตอย่างคุ้มค่า สิ่งแวดล้อมไม่เกิดความเสื่อมโทรม และผู้บริโภคก็จะเกิดความปลอดภัยจากการใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการ